ดูรอบๆสนามไปด้วยส่วนเรา
เขาบอก ชอบ ผมก็ต้องมารอชมครับว่าเสียงไม่ชัดเจนครับกด2
นะครับก็แข่งกันที่ลักษณะท้ายประจำวันนี้นะครับ ที่หลายๆคนนะครับ รอรับชมแล้วก็
ยิ้มตลอดทาง
วันนี้หวังว่าโดนด่าเหมือนกัน
ที่เขาบอกว่าอร่อยให้6
สกปรก
เอาไป10ครับ
มาแล้วครับสัญญาณนกหวีดดัง
เวรา
เดินครับเริ่มเกียร์เกมก่อนครับโดยทางด้านทีมงานครับ VP Senior บอยท่าพระจันทร์ตายกองดินเนี่ยตีบอลติดติดติดชึ่งออกซ้ายย้อนกลับมาครับในแดนหลังวางบอลยาวๆเขาบอกว่าเสียงเหมือนพ่อป๊อกเลยและตัวนี้หลุดเดียวมา
เอา เอา โก
โก ฮิกาดาชู
ฮิกานาชา
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟาว
โอ้ yes ดึงดูดูดึงดูดูมาแล้วเสียงอินเดียมาแล้วจ้าเดี๋ยวมาดูสเต็ปตุงดูดูตุงดูเฮ
ย้อนกลับมาใหม่ฮะ และมาและตาและมาและเฮ
ตุงดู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 ใส่ขวา
และสำหรับวันนี้ครับว่าไง
ว่ายังไงดูครับให้มาบอลเอกภูมิโพธาลุ่งโลดไหลออกขวาไปแล้วว่าสายแหวนว้า
เฮ้ย
ล็อกโยก
จี้ จี้
แล้วก็โก้
โก้
บอลได้ครับมาเล่นดีมีวินัยฝ่ายคุณธรรม
นี่ครับมา
มันต้องอย่างนี้สิวะ
โอเค
ของแท้แล้วมาจังหวะนี้ก็เจ้าชายบาเลต้าบอลเอกภูมิโพธาลุ่งโลดหลายๆคนบอกว่าภาคบอลหายใจทางไหนผมหายใจทางเหงื่อกันและออกมาขวามาตรงนี้เปี้ยง
ปัง
go
ก้ม
go
ก้มประกับขวาครับ
นี่ครับมาอย่าดราม่าจอยๆเขาขอโทษกันนะเป็นร้อยรอบแล้ว
เอาละครับมาจับขยกจับและยกขึ้นมาสามประตูนี้เฮ้ย
เปี้ยง
ยังอยู่
ติดติดจึงมุมธงเปิดย้อนกลับมาแล้วดูก็กล้าเล่นเหลือเกินสำหรับด้าน VPC แล้วก็ซีแล้วก็ซีเนี่ยบอยท่าพระจันทร์
เอาละครับเคาะบอลมาซับประตูนี้วันไงเด็กชายเตะตีบอลออกมาทางด้านไหลบอลง่ายใส่ขวาโก
โก ฮิกาดาชู
ฮิกาดาชา
ฮิกาดาชู
ฮิกาดาชา
ฮิกาดาชูชาชาชูชูชาชาชูชาชาชูชูชามาแล้วเว้ย
ชูชาชาชูชาชา ชูชา มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เด็กชายเต
เต
ว
วะ
รากา
ลาโก
ครับ1-0ครับ
เอาแล้วครับมาอย่างนี้โอกาสที่จะล้างแขนมาแล้วนะจ๊ะ
เอาละครับมาสามประตูนี้ปั่นโคตรสวย
นี่ครับดูครับมาภาพช้าเจ้าเตวละกรจับดูครับให้มามะนาวเบิ้ลคืนกลับมาแล้วใส่ขวาเลย
โอ้โหบอลนี่โค้งอย่างก็ยูเทิร์นครับมาแล้วสามประตูนี้จับโยกออกมาทันทีสามประตูของมิสเตอร์นั่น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 นาว
เอาครับน้องมะนาวครับเจษฎาโก
เฮ้ย โก
ฮิบะโก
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 ฮิบะโกโก
โกโกโก
โก โก
เป็นด้านเจ้านาวเจษดา ลังกา
กา
โอ้โหไอ้หนุ่มชาวสุรินทร์เว้ย
เอาไว้
สุรินทร์มาเว้ย
เอาครับมานี่ครับเดี๋ยวดูภาพรีเพย์เทพเปล่าไม่รู้สามประตูนี้จับจี้ปกติคนทั่วไปยิงเสาสองแต่เจ้าตัวเลือกยิงเสาแรกที่มันยากที่สุดใส่ขวา
โอ้โหโหดจัดรัสเซีย
โอ้โหโหดสะอาโหดจัด
โหดจัดรัสเซีย
โอ้โหนี่ครับเนี่ยยิงเหมือนโกรธใครมา
โอ้โห
นี่มันโรนัลโดเมืองไทยแออีแอ
นี่แล้วก็โรนนาวเปิดยาวๆออกมาทางซ้ายทันหรือเปล่าทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันเตะวรกรช่างเขียนดีสับหลอกสับหลอกโยกขวา
อีแอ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 อ
แล้วก็
ี
บ
ไม่ได้
อบฟาว
เฮ้ยจานไม่ฟาวได้ไง
เฮ้ยจาน
อาจารย์เป่าอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์ผมไม่เคยพากเข้าข้างใครเลย
อาจารย์ลุงดู replay เนี่ย
โดน
ดู
โดน
โดนไหม
โดนไหมจาน
จารย์
วี
นาของบอยเชียงรายว่าไงใช้ขวา
แล้วเปิดยาวๆออกมาจังหวะนี้โก
โก ฮิโอ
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 ฮิโอโฮ
โฮ จุงมาแล้วเว้ย
มาละวะ
มาแล้วเว้ย
มาละวะ
ไม่ได้มาแต่ของเขาครับนี่ครับ VPC เนี่ยบอยท่าประจันก็มา
ตะละลา
เอาละฮะไล่ตีไข่แตกมาแล้วครับดูครับใส่ขวาจังหวะนี้โอ้โห
ย้อน
กลับมาใหม่ครับเริ่มเล่นกันต่อครับนี่ครับมาเดี๋ยวมาดูครับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับอย่าไปท้อ
อย่าไปหอ
ซ้าย
แล้วก็
ไอ้เสา
บังชบไอ้ผ่านครับเอาละครับเจ้าชายบาเรต้าสับระดาของเอกภูมิพวทารุ่งโรจน์ไหลมาวัดไงใช้ขวาโกย
เฮ้ย
ไอ้เฉา
บัดซบ
โก
บอลเลกภูมิ
โพชา
ลุงแล้วก็ลุงแล้วก็ลุง
โล
โอ้โหเอาจนได้ครับอดีตนักเตะนักกีฬาจาก SCG เมืองทองครับรวมไปถึงนี่ครับการท่าเรือ
เสมอกัน
ที่2-2ครับดูครับไหลออกขวามาครับบอลเอกภูมิให้เพื่อนแล้วใส่ขวามาชนคานกระดอนออกมาแล้วซ้ำอีกทีครับ
เอาแล้ว โอ้โหนี่ครับ ลูกแรกนี่มันจะรอดอยู่แล้วครับไปโดนคานครับ
กูแล้วไปเข้าทางของบอลเอกภูมิซ้ายครับ
โอ้โหนี่ครับมา
ทีนี้ก็บันเทิงเลย
เอาครับมาแล้วสำหรับวันนี้ครับมีบอลกลาง
แล้วก็
ไหลมา
เอาครับนี่ครับ
มีนครับเอกสิทธิ์ครับโยกออกมาที่โรนันเดา
ลอนนาว
และสำหรับวันนี้มีนเอกสิทธิ์ใส่ขวา
เฮ้ย โก้
ยังอยู่
นะเขาบอกว่า
มีเมียแล้วอย่ายุ่งกับผมเลย
หนูติดปะหนูติดปะ
พี่ไม่ติด
พี่มีเมียแล้วหนูติดปะ
พี่ไม่ติด ออกมารถถัง
เฮ้ย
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 VIP ครับ ซีเนียพวกเขาจะได้หรือไม่ครับ
เอาครับดูครับซีแล้วก็ซีเนียครับ VP ซีเนียบอยท่าพระจันทร์เปิดมาแล้วใส่ขวาเลยเดีย
เฮ้ย เหลืออะไร
เหลือจะเชื่อ
หัวจะปวด
นี่ครับมา AI ทั้งทีวันนี้ต้องทำงานให้เต็มที่โอ้น้องเลนเดียประตูโอเคขอบคุณมากนะสำหรับข้อมูลนะฮะผู้ชมนะว่านี่แฟนคลับตัวจริงแล้วใส่ขวา เดี๋ยวเราจะไปให้80นาทีผ่าน
อ่าฮะ
แล้วเราลุยโค้งสุดท้ายนะ
นี่ครับโค้งสุดท้ายจัดให้หนักจัดให้เต็มครับโยกบอลมาแล้วบอยเชียงราย
เฮ้ย ชอนเดีย แล้วเปิดมาในแดนหน้าคืนกลับมาที่เฮียบอย วนเข้าขวาย้อนกลับมาใหม่มีพื้นที่เอาแล้วครับแล้วเลี้ยงลายเส้นมาบอยเชียงรายโยกซ้าย
โอ้ต้องชมครับมาผู้สัมประตูครับสำหรับนักของ
นี่ครับมาเขาบอกว่าปอโต้นี่มี2คนโอเคเข้าใจแล้ว
เอาละครับขอบใจเธอมากครับสำหรับวันนี้ thank you แหวกกลาง
แห เฮ้ย thank you
ไหลมา
thank you
go
go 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 เฮ้ย
ออกได้ไงวะ
ใครเห็น
ก็วักเข้า
แล้วก็จังหวะนี้มาไม่ผ่านเก็บแก้ไขครับมาสำหรับทางทีมงานวีพีบอยท่าพระจันทร์ให้มาบอยเชียงรายออกมาที่รถถังจิตเมืองนนท์แล้วประตู
เฮ้ย
เฮ้ยเลเดียเลเดีย
บางถังบินหลา
เฮ้ย
บางถัง
แล้ว
ตั้ม
ปั๊ม
เอาแล้ว
โอ้โหแล้วเกสส่งมาทำไม
โอ้โห
แล้วจะเป็นประตูชัยเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูรีเพย์กันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเยี่ยม
เขาบอกว่าเป็นนักมวยที่เตะบอลนิดหน่อยครับดูจังหวะยกครับ
บอยเชียงรายครับมาโอ้โหแล้วไม่จับไม่แต่งเลยครับพอเห็นผู้รักษาประตูเลนเดียออกมาครับ
นี่ครับดูครับบอลแรกนี่กระดอนแล้วเจ้าตัวนี่ หลังเท้าเลยครับไม่แปรด้วยครับ
โอ้โห พอชำเลืองนะไปเห็นเลนเดียออกมาจังหวะออกมาแล้วจ้าเดี๋ยวมาดูครับในช่วงนาทีบาปนาทีสุดท้ายท้ายสุดในเขื่อนแม่กองพวกเขาจะตามทันหรือเปล่าสำหรับทางด้านโรงเรียนหมอนทองใส
ยังเยอะ
ไม่ได้ครับเอาถ้าทีมมาโรงเรียนหมอนทองโรงเรียนหมอนทองหรือจะเป็นทางด้านบอยท่าพระจันทร์บอยท่าพระจันทร์โรงเรียนหมอนทอง
บอยท่าพระจันทร์
โรงเรียนหมอนทอง
บอยท่าพระจันทร์
โรงเรียนหมอนทอง
บอยท่าพระจันทร์
แล้วก็
หมอนทองโกย
ยังอยู่
ยกบอลยาวขึ้นมาด้านหน้าสอดมาโก้
โก้ แล้วก็
หมด
เว้
ลา
โอ้โหสู้ได้สุดเหลือเกินเนี่ย โอ้โหนี่นะครับ เนี่ยพยายามทำแล้วนะแต่ว่าเจาะไม่ได้อะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ชาวเดินสายของชาวฟุตบอลเดินสายทุกคนด้วยนะครับ